จ่าชี้เป้ากับแนวทางลูกหนังสุดเจ๋งครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คิกออฟกันในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับวิลล่าอันดับที่ 3 มี 39 คะแนนนะครับ 5 เกมหลังสุดมาสะดุดในนัดล่าสุด คือบุกไปพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลมา1-4 ทั้งที่ก่อนนั้นเก็บผลการแข่งขันเป็นว่าเล่นเลยก็ว่าได้สำหรับทีมของอูไนเอเมรี่นะครับแนวรุกวันนี้จัดหนักจัดเต็มมอร์แกนโรเจอร์สนะครับรวมไปถึงโอลิวัตกินส์ตรงกลางสนามมียูริเตลมอง แล้วก็อามาดูโอนาน่าพร้อมลุยครับส่วนฟอเรสต์อันดับที่ 17 นะครับมี 18 คะแนน ผลงานล่าสุด 3 เกมหลังแพ้มารวดเลยนะครับเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อเอเวอร์ตันไป 0-2 นะครับตรงกลางสนามวันนี้ก็จะนำทัพโดยเอเลียตอันเดอร์เซนครับในแง่ของ Head to Head จะเป็นวิลล่าที่เหนือกว่าเล็กน้อย และคู่นี้เจอกันทีไรทีมที่เป็นเจ้าบ้านจะเหนือกว่าตลอดนะครับซึ่งโจทย์วันนี้คือวิลล่า1สกอร์อาจไม่หนำใจต้องไปถึง2สกอร์วิลล่าดูเหนือกว่าแม้ว่าเกมนัดล่าสุดจะสะดุดก็ตามแต่การแพ้อาร์เซนอลเข้าใจได้ฟอเรสต์ช่วงนี้หัวตกพอสมควรเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าลุ้นเม็ด2สบายๆครับไปกันที่คู่4 ทุ่มนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์สพบกับเวสต์แฮมครับวูดทีมบ๊วยนะครับมีเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นจากการลงสนาม 19 นัด เกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับแมนยูไนเต็ดได้1-1นะครับปัญหาของวูฟก็คือผู้เล่นแต่ละคนนะครับโอ้โหต้องบอกว่าค่อนข้างจะฟอร์มตกมากๆเลยก็ว่าได้นะครับแนวรุกวันนี้ก็จะนำทัพโดยยอร์เกนสแตนลาเซนครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนเวสต์แฮมผลงานไม่ต่างกันนะครับอยู่อันดับที่ 18 มี 14 คะแนนเท่านั้น โอกาสที่ 2 ทีมนี้จะตกชั้นสูงมากๆเลยก็ว่าได้เวสต์แฮมเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับไบรตันไป2-2 ครับวันนี้นำทัพโดยจาร์ลอตโบเวนลูคัสปาเกต้าพร้อมลุยครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้ก็จะเป็นทางฝั่งของวูฟที่ดีกว่าเล็กน้อย และคู่นี้ระยะหลังๆเจอกันนะครับทีมเจ้าบ้านก็มักจะเอาชนะไปได้ เปิดมาเสมอไหนเสมอกัน ซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้ฟอร์มบูทั้งคู่เกมรับพร้อมเสียแต่เกมรุกก็ทำงานไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแต่เชื่อว่าวันนี้วูฟปิดประตูแพ้มีโอกาสเปิดบ้านชนะอาจจะเป็น 3 คะแนนแรก จากชัยชนะนะครับในฤดูกาลนี้ก็เป็นได้เชียร์ไปที่วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์สครับขยับไปที่ลาลีกาสเปนนะครับคู่ 4 ทุ่ม 15 โอซาซูน่าพบกับแอตเลติกบิลเบาครับโอซาซูน่านะครับอยู่อันดับที่ 12 มี 18 คะแนนนะครับผลงานช่วงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆชนะ 4 แพ้เกมเดียวเกมนัดล่าสุดนะครับก่อนที่จะพักเบรกหนีหนาวเปิดบ้านเอาชนะอาราเบสไปได้3-0นะครับพวกเขาไม่ค่อยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเท่าไหร่นะครับสำหรับทางฝั่งของโอซาซูน่าวันนี้อันเดบูดิเมียนะครับรวมไปถึงไอมาโอลอสนะครับก็พร้อมลุยให้กับทีมคืนนี้ครับส่วนผู้มาเยือนบินเบานะครับบอกเลยว่าผลงานช่วงนี้ค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับอยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนนมีเพียงแค่ 23 คะแนน เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ต่อเอสปันยอลไป1-2นะครับความพร้อมตัวเจ็บเพียบเลยก็ว่าได้นะครับแต่ตัวหลักๆก็ยังอยู่วันนี้พี่น้องวิลเลียมส์พร้อมลงสนามเล่นร่วมกับออยฮันซันเซ็ตครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับก็จะเป็นบินก็เท่ากันต่างฝ่ายต่างชนะก็ได้ 2 ครั้งนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าผลงานภาพรวมนั้นโอ้โหต้องบอกว่าบินเบานั้นย่ำแย่มากๆเลทเปิดมาเสมอไหนเสมอกันโอซาซูน่าช่วงนี้ดูจะติดลมบนมีโอกาสเปิดบ้านเอาชนะได้สูงมากเชียร์ไปที่โอซาซูน่าได้เลยครับขอบคุณทุกการติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ทุกช่องทางออนไลน์ของจ่าแตงเขี่ยลูกหนังด้วยนะครับ